เขารีบคลานไปเก็บเศษซากที่ร่วงหล่นจากมือของเด็กสาว แต่เมื่อพยายามเอื้อมมือไปคว้าชิ้นส่วนพวกนั้นมากองรวมกัน สกาเลตก็เหยียบขยี้ลงบนมือขวาของเขาอย่างแรง เด็กหนุ่มร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แต่เด็กสาวกลับกอดอกกวาดสายตามอง ราวกับอีกฝ่ายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจ ของแบบนี้มันไม่เหมาะกับคนที่น่าขยะแขยงอย่างนายหรอก น่าขยะแขยง เพื่อนๆของหล่อนกล่าวตามเป็นลูกคู่ และต่างพากันหัวเราะชอบใจ ทำไมไม่เก็บหน้าโง่ๆของนาย แล้วไปกอดเข่าอยู่ที่มุมห้องเก็บของซะล่ะ นายน่ะเหมาะกับที่นั่นดี รู้ไหม ยายเด็กพวกนี้นี่ แต่เพื่อชีวิตที่สงบสุข ฉันไม่ควรไปยุ่งจะดีที่สุด เธอทำได้น่ะ เอวา แค่เดินผ่านไป ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนทุกที ขันติเถิด ขันติ อยากจะล้างหน้าหน่อยไหมล่ะ นายจะได้เจียมตัวสักที ว่าไม่ควรมายุ่งกับคนของพวกฉัน เคร่ง เสียงราวกับผิวเหล็กกระทบกันอย่างรุนแรง กระป๋องน้ำอัดลมบนมือคุณหนูสกาเลตกระเด็นลอยหมุนติ้วร่วงลงพื้นใกล้ๆ ก่อนที่เด็กสาวจะทันราดมันใส่เด็กหนุ่มที่หมอบคลานอย่างจนแต้มอยู่แทบเท้า ทุกสายตาต่างรวมใจหันมองมาที่ฉัน ใช่ เผลอตัวทำสิ่งที่ไม่จำเป็นลงไปซะแล้ว ต้องโทษหนังสงครามของลูกผู้ชายที่ปลูกฝังค่านิยมยุติธรรมผิดๆให้กับฉัน และในเมื่อทำไปแล้วก็ต้องยอมรับผลที่ตามมา ฉันสลายแหล่งเวทมนต์ในมือข้างที่เพิ่งขว้างศรเวทออกไป ร่างกายของเอวามักขยับไปไวกว่าความคิดเสมอ คงเพราะผลของการฝึกฝนของเด็กสาว เอวา โฮปฟิลด์ สกาเลตกดคิ้วของเธอลงขณะมองตรงมาที่ฉัน น่าแปลกที่คนอย่างเธอสอดตัวเข้ามายุ่งแบบนี้ มีปัญหาอะไรกับการสั่งสอนของฉันงั้นหรอ ไม่ทำเกินไปหน่อยหรอคะ คุณสกาเลต ไม่ต้องแปลกใจว่าความไพเราะของประโยคของฉันกลับมาได้อย่างไร โดยปกติแล้วประโยคแบบผู้ดีเป็นสิ่งที่ฉันฝึกฝนมาตั้งแต่ก่อนจะเข้าสถาบันแห่งนี้ หากตอนอยู่กับประธานเฟรย่านั้น หรือหงุดหงิดมากไปนิด บวกกับความทรงจำชาติเก่าที่ผสมปนเป ทำให้ฉันเผลอหลุดวาจาภาษาผู้ใหญ่สั่งสอนเด็กออกมาบ้าง แต่มันจะไม่เป็นแบบนั้น ยิ่งเฉพาะกับตอนที่อยู่ต่อหน้าคนเยอะๆ สกาเลตยกมือสะบัดผม twintail ของเธอ หล่อนเชิดหน้าและยกรอยยิ้มมุมปาก ฉันกำลังตัดสินโทษไอ้คนที่มันกล้ามายุ่งกับคนของฉัน ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็ถอยไปจะดีกว่า นั่นเป็นคำขู่หรอคะ เธอเดาะลิ้นก่อนจะพ่นลมหายใจด้วยความหงุดหงิด ที่ดูจะเพิ่มมากกว่าเมื่อนาทีก่อน เด็กสาวก้าวมาหาฉัน เธอกระชากคอเสื้อแล้วดึงฉันเข้าไปใกล้ ดวงตาสีอเมทิสที่จ้องเขม็งในระยะใกล้เต็มเปี่ยมไปด้วยความโกรธขึ้น ฉันไม่รู้นะ ว่าเธอนึกสนุกอะไรถึงมาเล่นบทฮีโร่เอาตอนนี้ แต่การมาสอดเรื่องชาวบ้านทำทีเป็นรักความยุติธรรมมันโคตรจะน่าสะอิดสะเอียน จะบอกให้ฟังเป็นครั้งสุดท้ายนะ ถ้าไม่รู้อะไรอย่ายื่นมือมาสอด ต่อให้เธอเป็นลูกคนในกระทรวงหรือมีแม่เป็นนักเวทผู้ยิ่งใหญ่ ฉันก็ขยี้เธอให้เละได้เหมือนกับที่หมอนี่โดน ยายนี่ไปโดนใครเหยียบเท้ามาหรือเปล่าฟะ โคตรจะเกรี้ยวกราด ในกรณีนี้คงจะต้องใช้น้ำลูบดับความร้อนสินะ ขืนใช้ไม้แข็งไปคงได้โดนเผาคืนมาเป็น10 เท่า จะใจเย็นๆก่อนสิคะ ฉันยิ้มและยกสองมือขึ้นแสดงออกว่ายอมแพ้ พร้อมน้ำเสียงที่ประนีประนอมเลียนแบบประธานเฟรย่าที่พูดกับฉันในรถแบบเป๊ะๆ มันได้ผลเมื่ออีกฝ่ายเหมือนจะเย็นลงนิดนึงจริงๆ หล่อนเหมือนกำลังเดาใจว่าฉันคิดอะไรอยู่ สีหน้าโมโหจึงเปลี่ยนเป็นสีหน้าสงสัยแทน ฉันไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาอะไรกันมานะ แต่การเผากล้องของเขา มันก็รุนแรงพอสำหรับการลงโทษแล้วไม่ใช่หรอคะ เธอมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินว่ารุนแรงพอไม่รุนแรงพอ พอเธอสวนมาด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว ฉันก็เย็นเข้าใส่ น่า อย่างน้อย ขอให้เห็นแก่ฉันที่เป็นเพื่อนร่วมกลุ่มเดียวกับคุณในวิชาควบก็ได้ ฉันไม่อยากเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกระทำรุนแรงกับคนอื่นนะคะ ถ้าอาจารย์เห็นเข้ามันจะไม่ดีต่อตัวคุณนะ คราวนี้ทำมาเป็นห่วงฉันงั้นหรอ เธอหัวเราะให้กับคำเกลี้ยกล่อมของฉัน แต่เหมือนความโมโหของเธอจะไม่ลดทอนลงเลย ไม่ได้ทำมาเป็นห่วง แต่เป็นห่วงจริงๆนะคะ เชื่อก็โง่แล้ว เอวาโฮฟิล เธอนี่มันเจ้าเล่ห์กว่าที่ฉันคิดไว้ สงสัยจะต้องเปิดกะโหลกเธอดูสักหน่อยแล้ว ว่ามีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เปลวสีแดงฉานลุกพรึบขึ้นบนมือของเธอ มือนั้นอยู่ห่างจากใบหน้าของฉันเพียงไม่กี่เซนเท่านั้น จนฉันสัมผัสได้ถึงความร้อนของมันอย่างชัดเจน พวกเพื่อนๆ หรือจะให้เรียกอีกอย่างก็คือผู้ติดตามของเธอกำลังหัวเราะเยาะกันอย่างครื้นเครงกับสิ่งที่เกิดขึ้น คงกำลังสนุกกับการที่ฉันโดนเด็กสาวจ่อไฟข่มขู่อยู่แบบนี้ ให้ตายสิยายพวกเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ถ้าจะขู่กันแล้วก็เอาให้มันน่ากลัวกว่านี้หน่อยสิ ฉันแย้มยิ้มออกมาให้เธอประหลาดใจ ยื่นไปจับข้อมือที่จ่อไฟให้เข้ามาใกล้จนเหมือนจะเผาหน้าของฉันได้ มันเป็นความเสี่ยงชนิดหนึ่งที่ถ้าใจไม่ถึงหรือคาดการไม่ถูกพอ หน้าคงไหม้เกรียมอย่างไม่ต้องสงสัย แต่เหมือนฉันจะจั่วไพ่ถูก เพราะเป็นไปตามคาดการเมื่อสกาเลตขืนมือตนไว้ เธอตกใจและผลักฉันออกห่างทันที ฉันล้มลงไปบนพื้นตามแรงผลัก หัวเราะน้อยๆให้กับความเดียงสาที่เข้าใจได้ง่ายเหลือเกิน นี่กลัวจะโดนเผาจนเป็นบ้าไปแล้วหรือไง เด็กสาวตะคอกกลับมาขณะสลายเวทเพลิงบนมือ เป็นที่น่าชัดแล้วว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายฉันตั้งแต่แรก แต่จงใจขู่สนุกสนุกให้ฉันกลัวจนตัวสั่นแค่นั้นแหละ ฉันลุกขึ้น ปัดฝุ่นออกจากกระโปรง แปลงพลังงานเวทกลายเป็นสิ่งที่รูปร่างคล้ายมีด จับเวทเรืองแสงสีฟ้าไว้ถนัดมือ เดินตรงดิ่งเข้าหาเด็กสาวผมแดง ที่ตอนนี้เดินถอยห่างออกไปจนหลังติดกำแพง เดี๋ยวก่อน เธอจะทำอะไร ก็แค่แสดงให้ดู ฉันง้างมีดแทงเข้าหาเธออย่างรวดเร็ว คมมีดครึ่งหนึ่ง ปักฝังลงบนผนังกำแพง เฉียดแก้มของเธอไปเพียงไม่กี่เซน ไม่ใช่การโจมตีที่ทำให้เลือดตกยางออก แต่สร้าง damage ทางใจได้มหาศาล ว่าการขู่จริงๆน่ะ เขาต้องทำกันยังไง สกาเลตหน้าซีดเข่าอ่อน ทรุดลงกับพื้น เพื่อนๆของเธอผลักฉันกระเด็นแล้วเข้าพยุงเด็กสาวด้วยความเป็นห่วง หล่อนกล้าดียังไง ถึงกล้ามาขู่ลูกสาวประธานาธิบดีน่ะ ฮะ พีริส โอเรนกี้ ต่อว่าและส่งสายตามุ่งร้ายมาให้ เธอคือเด็กสาวเรือนผมสีส้ม ที่มักผูกผม pigtail ของเธอด้วยริบบิ้นสีขาว รูปร่างเพรียวบางและเป็นที่นิยมในหมู่นักเรียนชาย เธอคือหนึ่งในผู้ติดตามของสกาเลต อ้าว แล้วกันสิ เมื่อกี้ฉันก็โดนขู่เหมือนกันนะคะ ฉันตอบไปด้วยน้ำเสียงไม่ทุกข์ไม่ร้อน แต่พอเห็นเด็กสาวผู้โดนขู่นั้นเสียขวัญจนลุกแทบไม่ขึ้น ก็เริ่มรู้สึกผิดขึ้นมา หรือบางทีฉันอาจจะใช้วิธีที่ดิบเถื่อนเกินไปหน่อย ยังไงอีกฝ่ายก็เป็นแค่คุณหนูอ่อนต่อโลกที่อายุเพียงแค่17 ปี การเลียนแบบวิธีขู่เอาข้อมูลของทหารตามสงคราม ก็เหมือนจะเกินไปหน่อย ว่าแต่นี่ฉันให้หนังมามีอิทธิพลกับชีวิตตัวเองอีกแล้วหรอเนี่ย ขอโทษนะคะ ฉันคงเล่นมากไปหน่อย ฉันตั้งใจจะเข้าไปพยุงแต่สกาเลตก็ปัดมือฉันออกอย่างแรง จนรู้สึกถึงฝ่ามือที่แสบๆคันๆฉันตัวแข็งไปเมื่อเห็นน้ำตาที่คลออยู่ตรงหางตาของเด็กสาว แต่เหมือนความดื้อรั้นของสกาเลตก็ยังไม่หมดลงเสียทีเดียว เพียงเสี้ยววินาทีที่เธอยกมือปาดน้ำตาให้เหือดแห้งก่อนจะมองมาที่ฉันอย่างเจ็บแค้นใจ กล้ามาทำกับฉันแบบนี้อย่าหวังว่าเรื่องจะจบลงง่ายๆนะ อารมณ์คล้ายๆเด็กอนุบาลที่ตะโกนว่า อย่ามาแกล้งหนูนะ แล้วโยนตุ๊กตาใส่หน้าอะไรแบบนั้น แต่เปลี่ยนจากตุ๊กตาเป็นอะไรที่พรีเมียมกว่านั้น เหล่าผู้ติดตามที่พยุงสกาเลตลุกขึ้นมาได้ ก้าวถอยทับไปเป็น background ด้านหลังเหมือนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เพียงชั่วพริบตาที่ฉันละสายตาจากสกาเลตไปมองผู้ติดตามของเธออย่างนึกสงสัย กระแสลมอุ่นๆก็ตีผ่านตัวฉัน จนรู้สึกได้ถึงผมที่ปลิวไสว เสียงฟิวดังก้องทางหูขวา ราวกับมีตัวอะไรพุ่งผ่านไปพร้อมกับเสียงแตกร้าวของอิฐด้านหลัง ฉันเหลียวมองตามต้นเสียงก็พบเตาเผาขยะอิฐที่สภาพเหมือนโดนเจาะเข้าด้วยอะไรบางอย่าง รูขนาดเท่าลูกบาสนั้นมีร่องรอยของลาวาและควันพวยพุ่งออกมา ไม่ต้องเดาก็รู้ว่าฝีมือใคร ฉันมองกลับไปที่เด็กสาวผู้ขึ้นชื่อเรื่องช่ำชองในเวทธาตุไฟที่สุดเท่าที่โรงเรียนนี้เคยมี กระแสลมอุ่นพัดอย่างรุนแรงอยู่รอบๆตัวเธอ เพียงเด็กสาวผายมือออกข้างลำตัว ลูกไฟขนาดเท่าลูกเทนนิสเกือบ10ลูกก็ปรากฏลอยอยู่เบื้องหน้า แค่ลูกเดียวยังบึ้มเตาเผาเป็นรูเบ้อเร่อขืนโดนทั้งชุดมีหวังได้ไปเกิดใหม่อีกรอบ ทีนี้ก็จำใส่กะโหลกไว้ซะ ว่ามาทำให้ฉันโมโหแล้วมันจะเป็นยังไง ฉันรับรู้โดยสัญชาตญาณว่าเอวาไม่มีพลังเวทที่จะมากางบาเรียรับพลังเวทมหาศาลแบบนั้นได้ และอีกอย่างถึงจะเป็นหัวโจกเด็กเกเรแต่สกาเลตนั้นก็อยู่ในระดับ Triple S ถ้าปล่อยพลังเวทใส่กันแบบซึ่งหน้าฝ่ายฉันเองนั่นแหละที่จะแหลกเป็นผุยผง คงต้องหนี เท้าฉันสนองต่อความคิดได้ดีมันพาฉันวิ่งตรงไปยังประตูข้างอาคารเรียนแทบจะในทันที ถ้าอยู่ในที่ที่มีคนพลุกพล่านสกาเลตไม่มีทางระเบิดพลังของเธอใส่ฉันเต็มๆแน่ คิดว่าฉันจะให้หนีเหรอ แต่ดูเหมือนความคิดตื้นๆของฉันจะโดนอ่านออกในทันที ก่อนยกมือปลดปล่อยลูกไฟเพลิงสีแดงฉานเลี้ยวตามฉันมาติดๆ ความเร็วของมันอาจจะยิ่งกว่าลูกเทนนิสที่โดนเสิร์ฟเต็มแรงโดยผู้เล่นชื่อดังเสียอีก สมองฉันคำนวณได้ในชั่ววิว่าระยะที่จะวิ่งไปถึงประตูอาคารกับระยะของลูกไฟที่พุ่งเข้ามามันแตกต่างกันมาก ฉันที่เอาแต่ซ้อมยิงธนูและซ้อมควบคุมมวลพลังเวทนั้นไม่เคยข้องแวะกับเวทเสริมกายมาก่อน การจะเพิ่มความเร็วให้ตัวเองคงทำไม่ได้ เพราะงั้นสถานการณ์ที่หลบยังไงก็ไม่พ้นเช่นนี้ ก็ต้องเลือกส่วนหนึ่งของร่างกายเพื่อรับความเสียหาย และเพื่อไม่ให้ลูกไฟทั้งหมดพุ่งใส่ฉันจนเละ ฉันก็จำเป็นที่จะต้องย่นระยะตัวเองเข้าไปใกล้ลูกไฟกว่าเดิม เพื่อบีบมุมพลังเวทที่เธอปล่อยออกมาให้แคบลง ลูกไฟเรียงเป็นเส้นตรงแนวนอน พุ่งโค้งมาจากทางขวา มาซ้าย ถ้าฉันหันหลังกลับ แล้ววิ่งไปทางขวามือของตัวเอง โอกาสที่ลูกไฟจะโดนตัวฉันมีแค่3ลูกเท่านั้น แค่3ลูก แต่ไม่รู้ว่าแขนขาจะอยู่ครบไหม แต่ฉันยังหวังว่าสกาเลตคงจะคำนึงถึงความถูกต้องอยู่บ้าง เธอคงไม่ทำร้ายฉันให้พิกลพิการ เพราะนั่นคงหมายถึงการโดนไล่ออกจากโรงเรียน ฉันหันหลังกลับและวิ่งฉีกไปทางซ้ายตามแผนที่วางไว้ และพอได้เผชิญหน้ากับลูกไฟ กลับเหมือนจะช้ากว่าที่คิดไว้ กลายเป็นว่าลูกไฟที่ใกล้จะพุ่งเข้าหาฉันมีเพียง2ลูกเท่านั้น ส่วนลูกอื่นวิถีโค้งที่กว้างทำให้ฉันพุ่งหลุดจากเป้าไป และเมื่อฉันรับรู้ได้ถึงพลังงานความร้อนที่ใกล้เข้ามา ตัวฉันจึงยกแขนขึ้นปิดบังใบหน้า ยอมหลับตารับกรรมที่ทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลัง ประ สู้ ฉันได้ยินเสียงดีดนิ้วและเสียงราวกับน้ำที่ระเหยจากกาต้มน้ำ หลังหลับตาอยู่นาน ร่างกายก็ไม่ได้มีท่าทีจะรู้สึกถึงการปะทะใดๆ ฉันจึงลดมือลงและลืมตาข้างหนึ่งขึ้นดู โล่น้ำแข็ง ฉันมองโล่ยักษ์โปร่งแสงที่ชะล้างลูกไฟ จนควันที่เหมือนไอน้ำนั้นพวยพุ่งออกมา มันเป็นสิ่งที่ช่วยฉันจากลูกไฟอันเกรี้ยวกราดของสกาเลต แต่ว่าถ้าจะรับพลังเวทที่หนาแน่นแบบนั้น โดยที่ลูกไฟไม่พุ่งผ่านน้ำแข็งที่เป็นของแสลงเข้ามา นั่นหมายความว่าเจ้าของโล่นี้มีพลังเทียบเท่ากับเด็กสาวผมแดง คงจะเป็นใครไม่ได้ นอกจาก การโจมตีนักเรียนของสถาบันด้วยพลังเวทอันรุนแรง ถือเป็นข้อห้ามนะคะ คุณสกาเลต ฉันเป่าลมออกจากปากอย่างโล่งอก หลังเจ้าของเสียงหวานแสนสุภาพเดินเข้ามาในใจกลางสมรภูมิชั่วคราวนี้ เธอ คนที่โดยสารรถคันเดียวกันกับฉันมาจนถึงหน้าโรงเรียน เราอยู่ชั้นเดียวกัน แต่ห่างกัน2ห้อง ไม่แปลกที่เธอจะใช้เส้นทางนี้เดินไปที่ชั้นเรียนเช่นกัน พอเห็นเธอปรากฏตัว ฉันก็เพิ่งจะนึกออกว่ามีวิธีที่ดีกว่าการเปิดสงครามกับยายหนูเลือดร้อนนี้ ก็ในเมื่อท่านประธานต้องผ่านทางนี้ หากก่อนหน้านั้นฉันทำเป็นไม่เห็นการรังแก ประธานที่เดินตามมาทีหลังก็คงเข้าไปห้ามอยู่แล้ว นี่ฉันหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วใช่ไหม อยากจะตบกระโหลกตัวเองสักพันทีที่ดันพาซวยไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าลำบากซะได้ เฟรย่า บลอนวิน น้ำเสียงของสกาเลตขุ่นเคืองขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มาดราชินีของเธอกลับมาอีกคราว หล่อนเท้าเอวและแสดงอากัปกิริยาหงุดหงิดนั่นเพราะการปรากฏตัวของคู่แข่งคู่แค้น คลาส Triple S ในรั้วโรงเรียนแห่งนี้มีเพียง3คนเท่านั้น คือเฟรย่า บลอนวิน สกาเลต เฮเนส แล้วก็ จู่ๆ ฉันก็รู้สึกติดค้างในใจ อารมณ์เหมือนรู้คำตอบจากหนังสือที่เพิ่งอ่านไป แต่ไม่อาจนึกคำตอบในห้องสอบได้ ฉันลืมรายชื่อของคลาส Triple S คนที่3ไปได้ยังไง ทั้งที่มันน่าจะเป็นเรื่องสำคัญแท้ๆ เอาเหอะ จะลืมไปตอนนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร เมื่อคลาส Triple S 2คนได้มาประจันหน้ากัน ก็ราวกับมีกระแสไฟฟ้าที่มองไม่เห็นแล่นเปรี้ยระหว่างเด็กสาวทั้งสอง ที่โบราณเขาว่าไว้ว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้เนี่ย คงจะจริงแฮะ เมื่อท่าทางของสกาเลตราวกับจะกระโจนงับหัวประธานเฟรย่าตลอดเวลา ส่วนเฟรย่าแม้ไม่ได้มีท่าทีทุกข์ร้อนใดๆ แต่เธอก็เหมือนพร้อมตั้งรับอยู่ตลอดเช่นกัน เธอไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องของฉัน การดูแลความเรียบร้อยในโรงเรียนเป็นหน้าที่ของฉัน การที่คุณเที่ยวใช้เวทมนต์รังแกคนอื่นถือเป็นเรื่องร้ายแรง และถ้าคุณยังไม่ยอมรามืออีก เห็นทีฉันจะต้องรายงานเรื่องนี้ในการประชุมสภานักเรียนครั้งถัดไป สกาเลตหน้าซีดเผือด เธอเหมือนจะอารมณ์ขึ้นอีกรอบ นี่เธอกล้าขู่ฉัน ไม่ได้ขู่ค่ะ แต่ฉันเป็นประธานกวม.และประธานสภานักเรียนเช่นกัน ฉันคงจะอยู่เฉยไม่ได้ หากมีการรังแกกันเกิดขึ้น โดยเฉพาะกับนักเรียนที่มีคลาสเท่ากันด้วยแล้ว การทำตามอำเภอใจได้โดยไม่มีการลงโทษใดๆ มันก็จะเป็นการไม่ยุติธรรมต่อนักเรียนท่านอื่นนะคะ ตอบรับแบบเยือกเย็น ราวกับเอามีดเย็นๆเสียบเข้าไปที่หลังอีกฝ่ายซ้ำๆ เป็นอีกครั้งที่ฉันหัวเราะไม่ออกกับความเป็นผู้ใหญ่เกินตัวของเฟรย่า แต่ฉันเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ในครั้งนี้ ถ้าคุณและพวกจะยอมถอยไปดีๆ มันถือเป็นข้อเสนอที่ไม่เลวเลย ใช่ไหมคะ เด็กสาวเรือนผมชมพู ยิ้มแย้มใจดีเข้าใส่ ให้เหล่าคนข้างหลังสกาเลตนั้นร้อนๆหนาวๆกันเป็นแถบๆ ส่วนแม่หัวโจกก็กอดอก เม้มปาก เก็บกลั้นอารมณ์โมโหสุดฤทธิ์ สุดท้ายเธอก็ฮึกฮักสะบัดผมเชิดหน้าเดินหนีไปพร้อมกับผู้ติดตาม เฟรย่าถอนหายใจเฮือกใหญ่ ดูท่าเธอจะเหน็ดเหนื่อยใจในตัวสกาเลตไม่ต่างกัน ช่วยพยุงคุณแฟรงค์ไฮเน่ไปที่ห้องพยาบาลทีนะคะ เธอบอกกล่าวกับกลุ่มนักเรียนชายที่เป็นคนมุงดูเหตุการณ์ทางด้านหลัง และเมื่อคำประกาศสิทธิ์ออกจากปากสาวสวย มีหรือใครจะกล้าปฏิเสธ เด็กหนุ่มหลายคนต่างแย่งกันเข้ามาพยุงแฟรงค์ไฮเน่กันยกใหญ่ ชนิดที่ว่าแย่งขาแย่งแขนชายหนุ่มไปที่ห้องพยาบาลได้คงทำไปแล้ว ให้ตายสิ สุดท้ายฉันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นอกจากทำเรื่องราวให้มันแย่ลงเท่านั้นเอง ยืนไหวไหมคะ เฟรย่าหยิบยื่นมือของเธอมาช่วยฉันด้วยความหวังดี แม้จะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ที่เหมือนโดนช่วยไว้อีกแล้ว ฉันก็ยอมจับมือเธอแล้วลุกขึ้นยืนอย่างเสียไม่ได้ ปัดกระโปรงที่คลุกฝุ่นจนไม่เหลือเค้าเดิมเหมือนตอนนุ่งมันออกมาจากบ้าน ทีนี้คุณจะพูดได้อีกหรือเปล่าคะ ว่าคุณสามารถเอาชนะคนที่คลาสสูงกว่าคุณได้น่ะ เธอกระเซ้าแหย่ด้วยรอยยิ้ม ฉันหน้ามุ่ยเพราะรู้สึกเหมือนโดนแทงใจดำ ก็แค่ไม่ได้เตรียมตัว ไม่ได้หมายความว่าจะแพ้ซะหน่อยค่ะ ฟังดูเหมือนเด็กไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ แต่ฉันคิดอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะถ้าฉันเตรียมตัวหรือรับรู้ว่าสกาเลตจะโจมตีเข้ามาก่อนหน้านี้ เพียงเล็กน้อยก็อาจจะมีหนทางชนะก็ได้ แต่เหมือนประโยคของฉันจะฟังดูข้างๆคูๆสำหรับเธอ เฟรย่าถึงยกมือกลั้นขำน้อยๆ ฉันรับรู้ว่าเธอขำโดยไม่ได้ดูถูกอะไร บางทีอาจจะตลกกับความเป็นเด็กที่ฉันแสดงออกมาก็ได้ นี่ค่ะ กระเป๋าคุณ ฉันรับกระเป๋าที่เธอยื่นมาให้ด้วยหน้าตาบอกบุญไม่รับสุดๆ วันนี้คุณสร้างเรื่องถึง2 ครั้งแล้วนะคะ หวังว่าฉันคงไม่ต้องช่วยคุณเป็นครั้งที่3นะ ดูเหมือนว่าการกลั่นแกล้งแบบผู้ดีจะเป็นเรื่องที่ประธานเฟรย่าถนัดนักหนา ให้ตายสิ ผู้หญิงคลาส Triple S ของโรงเรียนนี้มันขี้แกล้งกันทุกคนเลยหรือไงนะ ขอบคุณที่มาช่วยนะคะ ฉันก็ยังยืนยันคำเดิมที่คราวหน้าฉันจะตอบแทน ฉันจะรออย่างมีความหวังเลยล่ะค่ะ เธอคลี่ยิ้มตอบรับฉัน แล้วโค้งตัวลงเป็นสัญญาณกล่าวลาแบบผู้ดี ถ้าเช่นนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ฉันมองดูหญิงสาวเดินผ่านฝูงชนที่แหวกให้เธอโดยไม่ต้องร้องขอ อย่างน้อยเหตุการณ์เมื่อครู่ ก็พอให้เข้าใจได้ว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงได้ตำแหน่งประธานสภาและประธานกวม.น่ะนะ ฉันยกมือขึ้นลูบหน้าตัวเอง เพราะรู้สึกอายขึ้นมาที่ต้องให้เด็กอายุน้อยกว่ามาช่วยแบบนี้ ทั้งที่เมื่อก่อนนั้นก็อวดสรรพคุณตัวเองไว้ซะดิบดี แต่พอเจอเข้าจริงก็ไปไม่เป็น กลายเป็นเปิดโอกาสให้เธอมาช่วยอีกครั้ง น่าอายสุดๆไปเลย ฉันถอนหายใจทิ้งไปในอากาศ ตั้งใจจะหันหลังกลับเข้าอาคาร แต่ก็ไปสะดุดกับกำแพงด้านหลังเข้า บริเวณที่ที่ลูกไฟของสกาเลตปะทะ ไม่มีรูหรือรอยไหม้ใดๆ มีเพียงแต่ร่องรอยถลอกเท่านั้น เป็นอันแน่ชัดแล้วว่าเด็กสาวไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายรุนแรงกับฉันตั้งแต่แรกแล้ว แค่อาจจะตั้งใจระบายอารมณ์เพราะความโมโหเท่านั้น จู่ๆ ฉันก็เผลอยิ้มออกมา สกาเลต เฮเนส เป็นเด็กสาวที่เข้าใจได้ง่ายจริงๆนั่นแหละนะ